ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นด้วยเสียงกล้าว ขอนอบน้อมพระธรรม ขอนอบน้อมพระอริยสงฆ์เจ้า กราบสวัสดีคุณบิดรมารดา คุณครูบาอาจารย์ และต้นแบบสื่อด้วยความเคารพ และสวัสดีญาติธรรมกัลยาณมิตรทุกๆท่าน สังยุตตนิกาย สลายตนวรรค ยมกะวรรคที่สอง อุปปาทสูตรที่หนึ่ง 21 ดูกระภิกษุทั้งหลาย ความเกิดขึ้น ความตั้งอยู่ ความบังเกิด ความปรากฏแห่งจักษุ แห่งหู แห่งจมูก นี้เป็นความเกิดขึ้นแห่งทุกข์ เป็นความตั้งอยู่แห่งโรค เป็นความปรากฏแห่งชราและมรณะ ดูกระภิกษุทั้งหลายให้ จักษุได้เกิดขึ้นตั้งอยู่หา ความปรากฏแห่งจักษุอยู่นำพา ความทุกข์หนาก่อโรคทุกโศกไป จักษุปรากฏอยู่ไปให้ทุกโศก ความก่อโรคชราพาทุกข์ให้ จักษุอยู่สู่มาพาทุกข์ใจ มรณะให้ ไปรับ นับทุกข์พา ดูกระภิกษุทั้งหลายให้ หูนี้ได้เกิดขึ้นตั้งอยู่หา ความปรากฏแห่งหูอยู่นำพา ความทุกข์หนาก่อโรคทุกโศกไป หูปรากฏอยู่ไปให้ทุกโศก ความก่อโรคชราพาทุกข์ให้ หูให้อยู่สู่มาพาทุกข์ใจ มรณะให้ไปรับ นับทุกข์พา ดูกระภิกษุทั้งหลายให้ จมูกได้เกิดขึ้นตั้งอยู่หา ความปรากฏแห่งจมูกอยู่นำพา ความทุกข์หนาก่อโรคทุกโศกไป จมูกปรากฏ อยู่ไปให้ทุกโศก ความก่อโรคชราพาทุกข์ให้ จมูกอยู่สู่มาพาทุกข์ใจ มรณะให้ไปรับ นับทุกคา